โอเคนะครับผม morning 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 นะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับผมบ่ายโมงจริงๆอย่างที่ท่านเห็น vlog ไปนะขอโทษด้วยนะผมเพิ่ง notice นะว่าแบตไมโครโฟนแม่งหมดนะครับผมแม่งจะอืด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 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอโทษด้วยนะแต่ผมเขียนภาพให้แล้วกันนะผมลืมนะครับไม่ใช่ลืมนะคือตอนแรกผมก็เอ๊ะมันก็มีเสียงนะปกติอะไรเงี้ยผมก็ test อ๋อแม่งจะหมดอะไรอย่างเงี้ยนะครับขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าหลังจากตอนนั้นเนี่ยผมก็นั่งทำงานทำอะไรมาเรื่อยๆนะครับผมเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยแล้วเราก็จะมากินอาหารเสริมมาเลยนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมบอกว่าผมจะไป cardio ด้วยนะผมแต่ว่าแม่งลืมไอ้เหี้ยติดซีรีส์จัดนะตอนแรกจะเดินไม่ได้ดูไปนอนดูเฉยๆนะครับผมไปไปมาลืมนะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปตัดผมด้วยนะผม หลังจากที่ผมอาบน้ำแบบว่าจริงๆจังเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ใสขึ้นเล็กน้อยนะครับผมเอ้ยหรือไม่ดูหุ่นหรือไม่ดูหุ่นนะผมหลังจากอาบน้ำนะอันนี้เป็นหุ่นของผม EP ที่น่าจะ87 86ป่ะวะ88ไม่แน่ใจนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมจะกิน ตัวชาดำด้วยนะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้กินเวย์นะครับผมตอนไอเนี้ยหายไปประมาณ40 48 กรัมได้นะผมโปรตีนเนาะ แต่ว่าผมส่วนตัวแล้วผมกินเกินไปอยู่แล้วนะครับกินเกินหมายถึงว่ากินเวย์ไปเพื่อให้มันเกินอะไรเงี้ยนะครับผมก็จำไม่ได้นะเมื่อวานน่าจะขาดอยู่ประมาณ10-20 กรัมนะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะกาแฟนะครับผมขาดอาหารเนี่ยเมื่อคืนนะกินไปแค่ไอ้ Power Ball นะผมว่ารสชาติแม่งงงๆรสชาติแม่งโคตรมึนเลยนะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันไม่รู้มันเสียแล้วหรือเปล่าผมต้องถามโค้ชผม <laughs> คือปกติมันควรจะหวานไหมหรือปกติควรจะแบบมันจะคนดื่มๆหนับๆแล้วแบบคล้ายๆกึ่งๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือ texture มันคล้ายๆกับมะขามนะครับผมมะขามเย็นนะเนาะแต่ว่ารสชาติแม่งก็ไม่จะหวานก็ไม่หวานนะจะ กึ่งๆเปรี้ยวมันก็ไม่เปรี้ยวนะครับผมก็งงเลย black tea นะครับผมผมจะกินน้ำอัดเต็มแรงเลยนะอัดเต็มที่นะเพราะผมมองว่าผมขาดอาหารนานไปแล้วนะ คือเขย่าแบบไม่เข้ากันไม่รู้ว่าไงแล้ววะไม่เข้ากันของก็ห่วยแล้วนะ น้ำอยู่ในหูนะครับผมนิวเทียมนะครับร่างกายขาดวิตามินรุนแรงนะครับคือมันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นหรอกเพียงแต่ว่าปกติเคยได้2ก็ได้แค่1ก็ได้แค่ครึ่งเดียวนะ ไขมันดีนะครับผมวิ3 เม็ดนะ ต่อมาเป็นเอากระเทียมนะครับผมเอากระเทียมหมดไปแล้วเซตหนึ่งนะครับผมผมกำลังดูว่ามันกล่องหนึ่งแม่งมีกี่ซองวะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดดูเดี๋ยวก็รู้นะเพราะผมรู้สึกเพิ่งกินไป2ซองนะครับผม เรียบร้อยนะครับกินน้ำเพิ่มนะครับผมเพราะว่ามันหมดไปเพิ่งประมาณสัก400 มิลนะ เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเจอทีตอนกินข้าวนะครับเดี๋ยวผมไปใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วก็ไปกินข้าวแล้วเจอกันนะครับผมรู้สึกว่าจะมีซุปเนื้อนะครับโอเคนะผมเราไปกินข้าวเที่ยงกันนะครับอันนี้เป็นซุปเนื้อนะครับ ความเป็นเนื้อความเป็นอะไรนี่มันใช่นะครับผมมันใช่ ซุปเนื้อนะครับ แบบนี้เลยนะครับผมเนื้อแน่นๆนะครับนี่ประมาณ200 กว่ากรัมนะครับผมเพราะว่านี่ผมก็จะกิน2มื้อนะเพราะว่ามีน้ำซุปเนื้อนี้แล้วก็จะมี pork chop นะครับอันนี้เป็นขนมปังโฮลวีตนะครับผม100 กรัมนะครับผมซึ่งมันก็จะบวกกับไอ้คาร์โบไฮเดรตที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมตอนกลางคืนจะได้กินแค่ pork chop เนาะ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซูมๆใกล้ๆ <laughs> ควันขึ้นนะครับผมแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็มากินซุปเนื้อกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยว ทำทุกอย่างเสร็จแล้วผมจะไปตัดผมด้วยนะครับแล้วก็คุณแม่ผมก็กินกันเดี๋ยวผมซื้อเทอร์โบโลน dark chocolate ให้คุณแม่ผม โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม38 นาทีนะผมดูซอมบี้ไปนะครับก็ผมไปตัดผมมานะครับร้าน Never Say Cutz สยามนะผมนัดไว้5โมงเขาบอกโอเคได้ตัด6โมง ไมโบลนะครับผมคือผมไป5โมงช่างบอกไปกินข้าวโอเคแล้วผมจะนัด5โมงทำไมวะทางนั้นใช่ไหม กินตัวบล็อกก่อนนะครับผม นี่ครับผมจะกิน pork chop นะครับก็มีไขมันในนั้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ผมเข้าห้องน้ำไปทั้งหมด2รอบเดี๋ยวจะเข้าอีกรอบตอนคืนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองอาหารเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคนะผมอันนี้เราจะมากินตัว pork chop กันนะครับ pork chop แล้วก็มีเขาเรียกว่าไงไอ้บรอกโคลีด้วยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมอย่างดุนะครับนะครับให้คุณนายเป็นคนราดให้ดูเลยนะครับอันนี้เป็นน้ำซอสนะครับผม ปึ๊บราดเข้าไปปึ๊บ แบบนี้นะครับ ซูมไม่ใกล้ซูมไม่ใกล้ ต้องแบบนี้นะครับบรอกโคลีนี่คุณแม่มันทำเป็นพิเศษนะให้มันแบบว่ามีความกรอบตรงดอกนะครับผมน้ำมัน olive oil นะครับผมแน่นอนเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ
มะกอก โอเคนะผมตอนนี้เป็นเวลา 3:18 นาทีนะผมในที่สุดแล้วนะผมก็ตื่นมากินอาหารเสริมสำเร็จแล้วนะครับผมหลังจากแม่งน็อกหลับไปตั้งแต่4 ทุ่มนะครับโอเคเอามาดูหุ่นของผมกันนะครับผมอันนี้คือน่าจะโอเคนะผมแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายออกยังไม่ได้อะไรเลยนะครับผมเวนะครับผมคือผมต้องรีบกินทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมแล้วก็ไปอาบน้ำนะครับแล้วก็ <laughs> กินอาหารเสริมไปทีเดียวค่อยนอนนะเพราะว่าแม่งขาดมา2 วันแล้วนะไอประเภทแบบแม่งไม่กินโปรตีนไม่ถึงด้วยแล้วก็ไม่ได้กินตัวล้างท้องด้วยนะร่างกายแม่งงงแน่ๆนะผมแต่ว่าผมเข้าห้องน้ำ รอบสุดท้ายยังไม่ได้ออกนะผมรอบที่3ยังไม่ได้ออกนะครับดูดิโปร2ซองแน่นอนอยู่แล้วนะผมเพื่อความแน่นเพื่อความรวดเร็วปึ๊บแล้วก็ ผมหมั่นไส้นะครับกินทั้งกาแฟกินทั้ง black tea แม่งไปเลยนะครับจะได้จบๆไปนะครับไอการใช้ชีวิตแบบนี้เนี่ยมันก็ดีนะครับผมเพียงแต่แม่งแบบผมรู้สึกว่ามันนอนมันจะกลายเป็นว่านอนไม่ดีเอานะเพราะแม่งแบบนอนแล้วตื่นแล้วก็มานอนอีกทีนึงนะครับผมแทนที่จะนอนทีเดียวแต่มันง่วงจริงๆอะนะ ปึ๊บ black tea ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับน้ำแม่แบบว่าพอดีพอดีเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับก็กินตัวล้างท้องต่อนะครับเราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะเพราะว่าขาดอาหารขาดสารอาหารนี่แม่งมีปัญหา เรียบร้อยนะครับ นิวเทรียมนะครับผมไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะ เรียบร้อยนะครับก็รู้สึกได้ว่าเดี๋ยวลองอาบน้ำดูนะดูว่าผิวแห้งก่อนเดี๋ยวผมบอกเองนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมว่าผมกินน้ำน้อยนะอาจจะประมาณแค่2 ลิตรกว่าๆนิดๆเองนะผมแต่ว่าจะมาอัดตอนสุดท้ายก่อนนอนนะครับผมอัดไปสักเอาให้แม่งหมดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ผมไปอาบน้ำเดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลา 4:46 น.นะครับแล้วก็จะมากินอาหารเสริมแล้วก็นอนกันแล้วนะครับตบมือตบมือแม่งไม่ค่อยได้เห็นภาพนี้สักเท่าไหร่นะครับผมนานๆนานๆทีนะครับ ไขมันดีนะผม3 เม็ด ไอเดียก่อนนอนนะครับผมไอเดียนี้แม่งเหลือแบบไม่ควรเหลือเพราะแม่งไม่ได้กินหลายคืนจัดนะ <laughs> โกรทฮอร์โมนแม่งไม่จำเป็นต้องหลังนะมั้งเนี่ยดูทรงอะนอนตี 4ขนาดนี้ ขอบคุณมากเลยที่ดูจบนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงนะครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับก็ขอบคุณมากเลยนะผมสวัสดีผมต้องไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ